เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
ท่านผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมนะคะ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไทยจำลอง วิถีชีวิตชาวนา แล้วก็มีควายไทยเป็นๆอยู่ด้านหลังนี้ด้วยให้เราได้เยี่ยมชมนะคะโอ้โหสนุกสนานมากเลย
ครับ
คราวนี้กลับมาสู่ช่วงที่สองค่ะ ขออนุญาตให้ทั้งสองท่านเนี่ยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับท่านผู้ชมนิดนึง
ครับ ผมยานวุฒิศรีมุราชมาจากร้านเผือกน้ำผึ้ง
กวิศราเพชรงามค่ะ ร้านเผือกน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ ก็คือพี่เผือกกับพี่พึ่งนะคะท่านผู้ชมอ่ะทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องราวของทั้งสองท่านนิดนึง พื้นเพทั้งสองท่านเป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ของของผมเป็นคนเดิมบางนางบวช
อืม
กำมะเชียน
ค่ะ แล้วพี่พึ่งล่ะคะ
คนสามชุกตลาดร้อยปีค่ะ
อืมอ๋ออยู่คนละที่คนละทางแบบนี้
ครับ
ก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านเนี่ยทำอะไรกันมาก่อน
ผมก็ซ่อมทีวีอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วพี่พึ่งล่ะคะ
ก็เรียนอยู่อยู่กับครอบครัวพ่อกับแม่ค่ะ
อืมอ่ะอีกคนนึงทำงานอีกคนนึงเรียนอยู่ แล้วมาพบเจอกันได้ไง
<laughs> เอาทีวีไปซ่อมที่ร้านเขาอะค่ะ
อ่าท่านผู้ชมคะทีวีสื่อรักนะคะ
อืม อืม
เริ่มจากทีวีเราเสีย เอาไปให้เขาซ่อมอ่ะแล้วยังไงต่อคะพี่เผือก
ใช่ค่ะ
ผมก็บริการส่งยันบ้าน
ว้ายส่งเฉพาะลูกค้าสวยๆแน่ๆเลยดูแบบนี้แล้ว
ก็ตอนตอนตอนนั้นบริการทั่ว
อื
ครับ ก็เป็นการบริการ
ม อุ้ยเดลิเวอรี่ถึงที่แบบนี้เลยเหรอะคะ
ใช่ครับตอนนู้นบริการถึง
อ๋อ อ่ะแล้วพอเอาทีวีซ่อม เอาทีวีมาส่ง แล้วไปประทับใจอะไรกันตรงไหนยังไง
เป็นน่าน่าจะเป็นการถูกชะตามากกว่า
อืมยังไงคะ เราเจอเขาแล้วเรารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกเออดี
ขนลุกซู่
<laughs> มาตอนแรกที่เจอก็เป็นคำพูดที่เขาเหมือนจะเป็นคนโตดีขึ้น
อืมอ๋อ
ครับ เป็นคนโต
อ่ะแล้วพี่พึ่งล่ะคะ รู้สึกประทับใจอะไรตัวพี่เผือก
ก็เขาดูเป็นคนโต คนทำงาน จริงจังกับงานแล้วก็ดูแล
อืม
take care ครอบครัวของหนูดีอะไร
อ๋อเป็นคนดูแล take care เราดีแบบนี้ประทับใจเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้พอประทับใจเสร็จแล้ว เราต่อยอดความรู้สึกตรงนั้นยังไงบ้าง
เวลาไปส่งก็ไปแวะหาเรื่อย
อื
ตลอด
มคบกันอยู่นานแค่ไหนคะถึงตกลงปลงใจกัน
ปีกว่าค่ะ
อืมเอ้ยเดี๋ยวนะขออนุญาตถามอายุนิดนึงพี่เผือกนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าอ่ะแล้วพี่พึ่งล่ะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมคะห่างกันยี่สิบปีโอ้โหในในช่วงเวลาที่ห่างกันยี่สิบปีเนี่ยมีอุปสรรคต่อความสัมพันธ์เราบ้างไหมอะคะ
ตอนแรกก็มี แต่ก็มาจูนเข้าหากัน
ตอนแรกที่ว่ามีเนี่ยมีอะไรบ้างลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ
น่าจะเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน
อืม
เขาออกแนวโตทำงาน
อ่า
หนูก็จะออกแนววัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ช่วงหลังก็มีอะไรก็ปรึกษากันคุยกันก็
ม อืม
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ทีนี้บอกว่าเริ่มมีการจูนกันบ้างแหละแรกๆเนี่ยจะมีปัญหาเอ๊ะพอเราจูนกันได้แล้วเนี่ยเราได้เอาข้อดีข้อเสียของแต่ละคนมาปรับใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็อาศัยความคิดไฟแรงของเขาตัดสินใจได้ไว
อืม ค่ะ
การทำธุรกิจอะไรต่ออะไรเขาจะปุ๊บไปเลย
คนนี้แหละข้อดีก็คือเป็นคนที่ไฟแรงมองการไกลแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วพี่พึ่งได้เอาอะไรจากพี่เผือกมาปรับใช้บ้าง
ได้ความคิดความเป็นผู้ใหญ่ของเขามาปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเอง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นคนทำงานคนใจเย็นก็ทำให้เปลี่ยนความรู้สึกความคิดของเราช่วงวัยรุ่นก็หายไปก็เลยอยู่วัยทำงานเลย
อืม อืมอ่ะอย่างพี่เผือกอย่างที่บอกไปแหละว่าพี่พึ่งอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจไวอย่างนี้ใช่ไหมคะมองการไกลทีนี้พี่พึ่งเนี่ยก็เอาข้อดีของพี่เผือกมาว่าด้วยความที่เราตัดสินใจไวเนี่ยก็ต้องรอบคอบนิดนึงเอาความใจเย็นของพี่เผือกมาช่วยแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ขออนุญาตถามพี่พึ่งพี่พึ่งเนี่ยเรียนจบเนาะช่วงนั้นสาวๆเลยล่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
แต่งงานเลยทำงานเลยแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นของเราเหมือนหายไปบ้างไหม
ก็หายไหมก็ก็หายหายอะค่ะแต่ว่าก็ภูมิใจที่ว่ายืนอยู่ตรงนี้ได้คือเราก็ได้ทำงานแล้วก็เลี้ยงครอบครัวมีธุรกิจที่ต้องที่ต้องลุยที่ต้องสู้อะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องวัยรุ่นก็ไม่ได้เก็บมาคิดอะค่ะ
อืมโอ้โหก็คือเราก็ชอบทำงานด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่เผือกล่ะคะพี่เผือกรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ภรรยาอุปนิสัยแบบนี้
ก็โชคดีครับ
ค่ะโชคดียังไงเอ่ย
ก็ตอนแรกก็จะให้เขาอยู่เฉยๆแต่ห้ามเขาไม่ได้
อ๋อ
ก็เขาชอบทำงาน
ก็ส่งเสริมกันไปอย่างนี้เพราะว่าพี่เผือกก็เป็นคนจริงจังกับการทำงานเหมือนกัน
ครับช่วยกัน ครับ
อ่าคราวนี้จบไปละในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะว่าเรารู้จักกันมายังไงทีนี้มาเริ่มธุรกิจดาวเทียมเรามาเริ่มต้นได้ยังไงคะ
ก็เกิดจากเพื่อนชวนไปเกี่ยวกับธุรกิจดาวเทียมนะฮะ
อืม ค่ะ
ชวนไปอบรม
แล้วตอนนั้นเราเห็นว่ามันเป็นโอกาสยังไงบ้าง
โอกาสก็น่าจะไปได้ไกลฮะ
อืม
ตอนนั้นช่างก็ไม่มีเนาะ
ใช่ช่างไม่มี
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นก้าวแรกเกี่ยวกับเทคโนโลยีได้เยอะ
ค่ะ
ให้เราเรียนรู้อะไรได้เยอะ
อา
จากดาวเทียม
ตอนนั้นพี่เพิ่งมีความสนใจไหมเรื่องดาวเทียม
ก็คือเห็นเขาซ่อมทีวีด้วยแล้วก็ออกไปติดจาน
ค่ะ
เราอยู่ร้านก็ลูกค้าก็มาตามทีวีมีความรู้สึกก็อยากช่วยอะไรเขาคือสงสารเขาเห็นเขาทำงาน
อืม อืม อืม
ก็เลยบอกให้เขาสอนพอสอนเสร็จก็เลยลองออกติดเองอะค่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะเป็นผู้หญิงขอติดตั้งขอเรียนรู้เองอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเราเรียนรู้ยังไง
ก็คือแรกๆให้เขาสอนวิธีประกอบ วิธีติดตั้งแล้วพอไปหน้างานจริงๆไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรถามเขาอะค่ะ
อือหือ โอ้โหแล้วไม่ไม่เป็นห่วงเขาเหรอให้ภรรยาไปติดเองแบบนี้
<chuckles> ก็เป็นห่วง <chuckles>
อืมอ่ะแล้วเราพบเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
แรกๆก็เจออะค่ะคือบางบ้านเขาก็ไม่ให้ปีนหลังคาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเปลี่ยน คือหาวิธีก็คือเลยเอาพี่ชายกับน้องชาย มาเรียนรู้แล้วก็ไปติดด้วยกันนะคะ
เนาะ ค่ะขออนุญาตขยายความนิดนึงเนาะเพราะบางบ้านอาจจะถือนะคะในเรื่องที่แบบผู้หญิงขึ้นหลังคาบ้านแบบนี้อ่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราขึ้นไม่ได้เราก็เลย
ให้พี่ชายกับน้องชายปีนติด แล้วเราก็บอกวิธีขั้นตอนนะคะ
หูยนี่เรา train แบบพี่ชายน้องชายอีกทีนึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาแล้วตอนนั้นเนี่ยพออ่ะพอแต่งงานแล้วแหละก็จะต้องมีลูกอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนั้นมีหรือยังเอ่ย
มีแล้วค่ะคนคนโตก็เริ่มเข้าโรงเรียน
อืม
ส่วนคนเล็กก็เพิ่งได้หกเดือนค่ะ
เอาแล้วนี่เราทำงานยังไงอ่ะ
ถ้าแฟนยุ่งๆก็จะเอาลูกไปด้วย
โอ
ก็
้
เขาเริ่มนั่งได้ก็นั่งกระบะรถบ้างบางทีลูกค้าก็ อุ้มดูแลให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะเอาแบบเบบีหกเดือนอีกไม่ทำงานด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยแล้วไม่เหนื่อยเหรอ
มันก็ไม่เหนื่อยอะค่ะสนุกแต่ว่าแค่แค่ร้อนเฉยๆแต่มันก็สนุกอะค่ะ
อืม อืม
แต่บางทีที่ร้านไม่ค่อยยุ่งแฟนก็จะเป็นคนดูแล เพราะว่าใช้เวลาติดชั่วโมงกว่าๆก็กลับ
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมทำไมอ่ะทำไมเราถึงจะต้องแบบ ทำขนาดนี้อ่ะ
ก็อยากช่วยเขาสงสาร
แหมมันก็แบบมันซับซ้อนแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแบบว่าก็ต้องแบบเอาตัวเล็กไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืมก็คืออยากช่วยเขาแหละ
ใช่
ใช่ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักๆอ่ะอันนั้นก็อาจจะเป็นอุปสรรคช่วงแรกๆที่เริ่มทำร้านอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้พอเราทำธุรกิจดาวเทียมมาได้สักพักแล้วเนี่ยเราเจออุปสรรคอะไรในการบริหารธุรกิจนี้บ้างไหม
ก็จะมีแต่ช่างเล่อะค่ะติดติดแล้วก็ทิ้งแล้วก็ดั้มราคา
อืม
แรกๆก็เป็นปัญหาแต่ก็ ก็ก็คือปล่อยให้เวลาของกล่องที่เขาติดทิ้งเสียเราก็เอา พี เอส ไอ เข้าไป
อื
พี เอส ไอก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถึงมีก็เคลมง่าย
ม ค่ะ อืมก็คือแก้ปัญหาด้วยการเอากล่องยี่ห้อ พี เอส ไอ นี่แหละเข้าไป
ครับ
เข้าไป
เคลมอย่างนี้นะคะตอนนั้นปัญหามันหนักแค่ไหนคะพี่เผือก
ใช่ค่ะแล้ว
ก็ตอนแรกก็ถอดใจ
อืม
ตอนนี้ก็ช่างเล่ก็คือการติดตั้ง
ค่ะ
ติดไปก็ทิ้งไป บางครั้งก็ได้แค่เขาได้แค่สี่ห้าร้อยอะไรเงี้ย
โอ้ ค่ะ
เขาก็ติดแหละ
อืม
มันก็เป็นผลกระทบต่อต่อคนที่มีหน้าร้าน
อ่า
ใช่ไหม ตอนนี้ก็ใช้โอกาสที่ว่าเขาทำไม่ดีมั่งอะไรมั่งแล้วก็ตาม
ค่ะ
service เขา
อ๋อก็คือเขาเขาเนี่ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแล้วเดี๋ยวเกิดผลยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไป
ใช่ ใช่
service ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วพี่เผือกพูดมาคำหนึ่งว่าตอนแรกรู้สึกถอดใจ แล้วเราไปเจออะไรอะคะที่ทำให้เราแบบมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้น
ก็พึ่ง
โอ้โห
ครับ
อืม
ทำไมอ่ะทำไมพี่พึ่งถึงเป็นกำลังใจให้เราได้ยังไง
ก็พึ่งก็ ไม่ถอดก็สู้ต่อไป
อ
ทำบริการลูกค้า
ื ม ค่ะ
ที่การ service ลูกค้าอะไรต่างๆอะ
อืมเราเห็นภรรยาเราไม่ท้อ
ครับ
เราก็จะไม่ท้อเหมือนกัน
ครับ
ค่ะทีนี้เราได้แนวคิดอะไรจากการทำธุรกิจดาวเทียมบ้าง
ก็ทำให้รู้จักคนมากขึ้น ได้ความรู้จาก คือเจอเจอหลายอย่างอะค่ะเจอคนเยอะแยะ
ค่ะ
เราก็ได้ความรู้ความคิดแต่ละคนมาปรับเปลี่ยนชีวิตเราด้วย แล้วก็เราก็บริการด้วยใจอะไรเงี้ยค่ะเข้าถึงลูกค้า
อืม อืม อืมอ่ะแล้วตัวพี่เผือกล่ะคะ
แล้วพี เอส ไอ ก็สอนเรา ให้ช่างทุกคนอ่ะ
ค่ะ
เป็นการบริการลูกค้า
อืม
สอนไปในตัวเสร็จแค่
ค่ะ
ดูแลลูกค้ามัน คือ พี เอส ไอ สอนในเรื่องนี้มาก
ค่ะ
ครับบริการลูกค้า
อืมก็ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เราเจอจากลูกค้าต่างๆแล้วลูกค้าแต่ละคนก็ปัญหาไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
นะคะก็เราก็ได้ประสบการณ์ชีวิตตรงนี้ไปแล้วก็ได้เรียนรู้ทักษะการบริการลูกค้าด้วยที่เราอาจจะเป็นช่างซ่อมมาก่อนอย่างเงี้ยไม่มีทักษะเหล่านี้ก็ได้เรียนรู้จากตรงนี้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยเราคาดหวังอะไรกับธุรกิจดาวเทียมตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
ก็คือสร้างฐานลูกค้า บริการลูกค้าด้วยใจ แล้วก็สร้างบุคลากรของเราให้เป็นมาตรฐาน ให้เรียนรู้ พี เอส ไอ ให้มากที่สุด แล้วก็บริการลูกค้าค่ะ
อืมแล้วตัวพี่เผือกล่ะคะ
ก็สารงานต่อจากผึ้ง
ยังไงคะ
คือสร้างบุคลากรแทนแทนน้ำผึ้ง
อืม อ๋อแล้วสำคัญยังไงคะในการสร้าง
คืออยากให้เป็นห่วงผึ้ง
ศักยภาพ
คือเคยตกบันไดมาแล้วไม่อยากให้เขาเสี่ยงอีกครับ
อุ๊ยจริงเหรอ อ๋อก็เลยรู้สึกแบบว่าเป็นห่วงเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวนะช่วยเล่านิดนึงเคยตกบันไดมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
ก็คือตอนนั้นเป็นหน้าฝนนะคะ แล้วเวลา พ่อเขาขึ้นไปติดแล้วเขาทำไม่ได้ ก็เลยปีนขึ้นไปเพื่อจะช่วยพ่อ
อื ม
พอสุดบันได ดินมันยุบอะค่ะ แล้วก็บันไดมันก็ล้ม
โอ้
ก็ทั้งคนทั้งบันไดก็หล่นลงมา
โหน่ากลัวมากเลยตกมากี่ขั้นคะตอนนั้น
ประมาณหกขั้นนะคะ
อืม
อืมโอ้ไม่ใช่น้อยๆนะแล้วอย่างนี้เราพักฟื้นอะไรยังไงอะคะ
ใช่
ก็นอนรักษาอยู่เจ็ดวันนะคะ
ว้าวโหท่านผู้ชมทางบ้านต้องเนาะระวังมากๆเล่ยนะคะแล้วตอนนั้นใครทำงานแทนเราล่ะ
ก็ปวด ใช เขาค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเขาก็จะให้หยุด ให้ให้หยุดเลย แต่ว่า
อืม
ไม่หยุด
โอ้อะงั้นเพราะนั้นต้องหาคนมาทำงานแทนได้แบบนี้เนาะก็ต้องพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเราละอ่ะทีนี้ขอโปรโมทนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นสาวสวยแบบนี้นี่เป็นช่างมาตรฐานนะเนี่ย
ฮะ ใช่ครับ ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะช่วยเล่าบรรยากาศในการสอบช่างมาตรฐานนิดนึง
ก็วันไปสอบมองซ้ายมองขวาก็มีแต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงเลย
อ๋อใช่สิเนาะ
ก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็กลัว วันนั้นก็เลยไม่ได้กินข้าวเลย
อืม ว้าย ถึงก็ไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะ เพราะว่าไม่รู้จักใครเลยอะค่ะ
สอบทีเดียวผ่านฉลุยเลย
ผ่านเลยค่ะ
โอ้โหดีเก่งมากๆเลยเนาะน่าภูมิใจเนาะมีภรร
อืม ครับ
<laughs>
ยาแบบนี้
อืม
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่เผือกกับพี่พึ่งฝากอะไรถึงเพื่อนช่างทางบ้านนิดนึง
ก็อยากให้เพื่อนช่างสู้และอดทนนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีอุปสรรค หรือว่ากระแสอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราสู้แล้วเราอดทนปัญหาตรงนั้นก็จะคลี่คลายไปอะค่ะ
ค่ะ แล้วพี่เผือกล่ะคะ
ก็ผมก็เพิ่งอายุต่างกัน
ค่ะ
ก็บางครั้งก็ไม่เข้าใจกันอะไรกัน ก็มาปรับจูน
อืม
ถึงเพื่อนเพื่อนช่างทุกคน ที่ว่ามีแฟนอายุต่างกันก็มาปรับจูนใช้ชีวิต
อืม
เข้าหากันและช่วยกัน
ค่ะ
เพิ่งเขาเด็กกว่า ก็เอาไฟแรงของเขานั้นมาปรับประยุกต์ใช้
อื
ครับ
มโหดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะทั้งสองท่านทั้งพี่เผือกและพี่พึ่งนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ตัวอย่างเลยเนาะที่โอเคอาจจะมีความห่างของช่วงอายุ
ครับ
ยี่สิบ ปี แต่เราเอาความห่างตรงนี้แหละค่ะมาปรับใช้สามารถปรับใช้ทั้งชีวิตส่วนตัวเนาะนะคะ
ครับ ครับ
แต่ละคนก็เอาข้อดีของกันและกันเนี่ยมาปรับใช้ทั้งในการดำรงชีวิต แล้วก็การบริหารธุรกิจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนช่างทางบ้านดูอยู่ไม่ใช่อุปสรรคเนาะทุกอย่างนะคะ
อืม
สามารถปรับหากันได้ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆทั้งพี่เผือกแล้วก็พี่พึ่งนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็รวมถึงพาหนงเยี่ยมชมหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะช่วงหน้าเราต้องไปติดตามชมกันค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้ Z English จะเป็นคำศัพท์คำใดที่สะท้อนถึงตัวตนทั้งสองท่านไปชมกันเลยดีกว่าค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Z English ค่ะ เช่นเคยนะคะ ที่หนุ่มจะนำเอาคำศัพท์ภาษาอังกฤษดีๆ ที่สะท้อนถึงแนวคิดในการดำเนินชีวิตและการบริหารธุรกิจของเพื่อนช่าง มานำเสนอท่านผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ร่วมพูดคุยกับพี่พึ่งและพี่เผือกค่ะ จากร้านเผือกพึ่งอิเล็กทรอนิกส์ ท่านผู้ชมสังเกตได้ไหมคะว่าทั้งสองท่านมีความแตกต่างทางอายุค่อนข้างมากเลยนะคะ ถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ทั้งสองท่านบอกว่าสิ่งนี้ไม่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ เขาสามารถนำความต่างตรงนี้ล่ะค่ะ มาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเขาให้เกิดเป็นประโยชน์ขึ้นได้ ในส่วนของพี่เผือกนะคะ ก็นำเอาความไฟแรงของพี่พึ่งเนี่ยแหละค่ะ มาปรับเปลี่ยนกับตัวเขาให้เขากล้าตัดสินใจ แล้วก็มองการไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ Z English จึงอยากนำเสนอคำว่าไฟแรงในภาษาอังกฤษคำว่าไฟแรงในภาษาอังกฤษ เราใช้คำว่า enthusiastic อาจจะเป็นคำที่ยาวแล้วก็ออกเสียงซับซ้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกด้วยกันค่ะ enthusiastic เดี๋ยวเราจะมาสะกดกันนะคะ E N T H U S I A S T I C enthusiastic ไฟแรง อีกครั้งนะคะ E N T H U S I A S T I C enthusiastic แปลว่าไฟแรงหรือกระตือรือร้นก็ได้นะคะ ซึ่งคำคำนี้ค่ะท่านผู้ชมทำหน้าที่เป็น adjective ในประโยค adjective ก็คือคำขยายคำนามนะคะ ใช้ขยายว่าบุคคลนั้นเป็นคนมีลักษณะไฟแรงค่ะ ซึ่งเราสามารถนำมาแต่งประโยคได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ พี่พึ่ง is enthusiastic. This is the good point of her that พี่เผือก adapts to use in his life.
อีกครั้งนะคะ ประโยคยาวนิดนึง แต่เดี๋ยวเราจะมาแปลทีละท่อนกันค่ะท่านผู้ชม พี่พึ่ง is enthusiastic พี่พึ่งเป็นคนไฟแรง This is the good point of her ซึ่งเป็นข้อดีของเขา that พี่เผือก adapts to use in his life เป็นข้อดีพี่เผือกนำมาปรับใช้กับชีวิตของเขาเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ ความห่างความแตกต่างของอายุเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคในบางครั้งนะคะ แต่ทั้งสองท่านเนี่ยแหละค่ะ แปลเปลี่ยนอุปสรรคตรงนี้มาปรับใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ในการบริหารธุรกิจของเขา เท่านี้ละค่ะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทางบ้านที่อาจจะมีคู่ครองที่อายุต่างกันมาก ลองดูนะคะ เปลี่ยนอุปสรรคตรงนี้มาเกิดเป็นประโยชน์ดีกว่าค่ะ วันนี้ Z English ต้องขอขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามชมนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นคำศัพท์คำไหนออกเสียงอย่างไร ต้องติดตามชมให้ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ